อ่ะก่อนจะไปดูเนื้อหากันดูสีสันนิดนึงก็แล้วกัน คือคุณคนนี้เนี่ยเขาเก่งในการทำให้คนเนี่ยสนใจเขา
นี่คุณ เป็นประเด็นข่าว
เป็นประเด็นข่าวขึ้นมา
อ๋อนี่ บางคนกลัวนะเดี๋ยวจะต้องวิ่งไปหา อะไรนะเหรียญที่เขาอันนี้เกิดฮิตขึ้นมาเนี่ยยุ่งเลยนะ
เรียกเลยหลวงพ่อป้อม
หลวงพ่อหลวงพ่อป้อมเหรอ
หลวงพ่อป้อมเหรียญหลวงพ่อป้อม
วัดไหน วัดป่าลอยต่อ
วัดป่ารอยต่อ <laughs> คุณมียัง
<laughs> โอ้เดี๋ยวต้องไปดูว่าราคาขึ้นราคาลงยังไงเนี่ยนะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ราคาขึ้นไป5 หลักแล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ราคาคุยหรือเปล่า <laughs> หลวงพ่อป้อมวัดป่ารอยต่อนี่เมื่อวานนี้สร้างเสียงฮือฮาค่ะคุณสิระเจนจาคะนะคะแกก็เอาเหรียญเนี่ยมาโชว์นักข่าวนะคะเป็นเหรียญทอง2 สลึงแล้วก็มีรูปหน้าของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยิ้มแย้มแจ่มใสทีเดียวค่ะทั้งหมด2เหรียญนะคะโดยบอกว่าเป็นเหรียญรุ่นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือหลวงพ่อป้อมและเหรียญรุ่นป่ารอยต่อมาแสดงกับสื่อมวลชนนักข่าวก็เลยถามว่า ท่านคะท่านสสเหรียญรุ่นนี้มีพุทธคุณยังไงบ้างคะ
ใครเป็นหลวงพ่อองค์ไหนปลุกเสกมา
ท่านก็บอกว่านักข่าวก็บอกว่าหลวงพ่อป้อมเนี่ยช่วยเรื่องของการรอดคดีหรือเปล่าเนี่ยนะคะคุณศิระก็บอกว่าไม่รู้แต่ว่าเอามาห้อยคอเพื่อความอุ่นใจแต่แหมคืออันนี้ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ จะทำเหรียญหลวงพ่อป้อมทั้งทีเนี่ย ชื่อนามสกุลเขาผิดหมดเลย
อ้าวเหรอ
ผิดทั้งชื่อทั้งนามสกุลเลยคุณดูดิประวิตรอะสะกดผิดวงสุวรรณก็ผิด
อ๋อ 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 ถ้าไม่ได้ใช้วิทยาศาสตร์นะ
ฮะ
คือไม่ใช่วิทย์แบบนี้นะ
ไม่ใช่วิทย์แบบนี้แล้วก็วงสุวรรณก็ไม่ใช่วงสอสาราด้วย
อ่า อ่า อ่าเอ๊ะหรือเขาแบบเป็นเคล็ดเป็นอะไรยังไงหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเคล็ดไหมเนี่ยนะ
นะ
แต่ว่า
เออ
ตอนนี้มันมีประเด็นก็คือว่าคุณศิระเนี่ยแกเอาเหรียญมาโชว์2 สลึงใช่ไหม
อ่า อ่า
เอาสร้อยมาโชว์สร้อยนี่หนา5
อ่า
บาทเลย